ขอแนะนำให้ท่านรู้จักนะครับ ค้ำโช๊คนะครับค้ำโช๊ค บางท่านบอกเอ๊ะอุปกรณ์ตัวนี้ไม่มีมาให้เหรอในรถ standard ทั่วๆไปไม่มีครับนะฮะปกติค้ำโช๊คไม่มีมาให้ นะฮะอาจจะมีค้ำโช๊คล่างให้แต่ค้ำโช๊คบนไม่มีอันนี้เป็นตัวอย่างของค้ำโช๊ค นี่นะครับค้ำโช๊คนี้คือจะทำหน้าที่อะไร การตัวถังบิดตัว นะครับส่วนมากรถ standard ที่ให้มาถ้าเห็นหัวโช้คโล่งๆอย่างนี้นะครับไม่มีเหล็กค้ำมานะครับก็ไม่มีให้อันนี้เราต้องซื้อใส่เอง นะประโยชน์ของค้ำโช๊คคือตัวถังนะ บิดตัวเมื่อเราใช้รถไปนานๆเนี่ยนะครับ ตัวถังเนี่ยมันก็จะมีการบิด นะบิดตัวค้ำนี้ก็จะเป็นการ ค้ำไว้ให้นะฮะก็จะยึดที่หัวโช้คนะครับทั้งซ้ายและขวา ตัวถังบิดตัวนี้เวลาเลี้ยวนะฮะบางทีมันก็จะเสียในเรื่องของสมดุลตัวรถไป นะยิ่งรถใช้ไปนานๆนะฮะตัวถังเนี่ยอาจจะมีการอ่อนในเรื่องของการย้วยบิดตัวสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นะฮะ ถ้าเป็นรถ สปอร์ตนะครับ รถยุโรปบางรุ่นก็มีมาให้เลยเบ็ดเสร็จนะครับอันนี้เป็นของ ตัวอย่างของ Civic Dimension รุ่นเครื่อง 2,000 รุ่น 2,000 กับรุ่น 1,700 ไม่เหมือนกันนะครับบล็อกเครื่องไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นค้ำโช๊คก็จะไม่เหมือนกันค้ำโช๊คมีทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน จุดนี้เป็นค้ำโช๊คหลังนะครับ ก็ในรถ standard ก็ไม่มีมาให้เหมือนกันนะครับเราจะค้ำที่หัวโช้คด้านหลังนี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าไปยึด นะครับที่หัวโช้ค ด้านท้ายนะฮะ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะฮะแต่ยี่ห้อนะครับอันนี้เป็นของยี่ห้อ อัลต้านะฮะ ก็จะยึดเหมือนกันทั้งหน้าและหลัง สนนราคาก็แล้วแต่ตลาดนะครับอาจจะมีไล่ตั้งแต่พันกว่าบาทขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของค้ำโช๊ค นะครับค้ำหน้าของ Honda Jazz IDSI นะครับ เครื่อง 1,500 โฉมรุ่นแรกนะครับ ของ Jazz รุ่นแรกนะฮะเนี่ยแต่นี่เราจะรุ่นนี้จะไม่ได้ไปประกบที่ตัวหัวน็อตที่หัวโช้ค นะครับเหมือน Civic แต่อยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับอันนี้เป็นของยี่ห้อ SART นะฮะ นี่นะ ตัวนี้สมัยก่อนซื้อมาน่าจะ900กว่าบาท อันนี้ก็เป็นตัวค้ำหน้า ของ Honda Jazz ครับ